บทที่ 555 เดี๋ยวให้ข้อมูลวงในร้านอินเทอร์เน็ตโมยูสาขามหาวิทยาลัยฮั่นตง หลังข้าวเที่ยงเผยชียวนจิบกาแฟและจัดการกับแผนผังความสัมพันธ์ เขาเพิ่มเส้นโยงฝ่ายเกมเถิงตาร้านอินเทอร์เน็ตโมยูและสโมสรอีสปอร์ต DGE ลงไปเพื่อระบุความเชื่อมโยงที่เพิ่งสร้างขึ้นจำนวนเส้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเผยชียวนรู้สึกว่าแต่ละเส้นเป็นเหมือนมีดทิ่มลงกลางหลังของเขาคิดในแง่ดีแผนผังนี้ก็ยังถือว่าพอมีประโยชน์อย่างน้อยฉันก็คาดเดาบางอย่างได้จากสิ่งนี้ ถึงจะช้าไป2 ชั่วโมงก็เหอะแต่รอบหน้าต้องดีขึ้นแน่ เผยชียนพับโน้ตบุ๊กและรู้สึกอยากไปเดินรอบโซนอินเทอร์เน็ตในร้านอินเทอร์เน็ตโมยูหลังจากเดินวนหนึ่งรอบเขาก็พบว่ามีบางอย่างแปลกๆพอมาคิดดูดูเหมือนว่าจะมีคนเล่นเกม GOG เยอะกว่า IOI ในร้านอินเทอร์เน็ตโมยูยอดสถิติของ GOG ดูจะถล่มยอดสถิติของ IOI ยับ ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลยเผยชียนคิดอยู่ครู่หนึ่งฉางอย่างเกมใส่ก็ดูจะติดต่อร้านอินเทอร์เน็ตไปเยอะกว่าและเสนอเงินให้มากกว่าแล้วทำไมสถานการณ์ถึงยังเป็นแบบนี้ได้หรือเป็นเพราะเสี่ยวเผิงมาคิดคิดดูแล้วร้านอินเทอร์เน็ตโมยู 3.0 เหมือนจะทำมาเพื่อ GOG โดยเฉพาะก็ไม่แปลกที่คนจะหันมาเล่น GOG เยอะขึ้นไม่แน่เสี่ยวเผิงอาจจะให้การช่วยเหลือ GOG มากกว่าเพราะมองว่าเป็นเกมของเถิงตาส่วน IOI เป็นเกมของบริษัทอื่นที่เถิงตาดูแลใช่น่าจะเป็นแบบนั้นแหละแต่สถานการณ์ในร้านอินเทอร์เน็ตอื่นๆน่าจะเป็นไปในทางตรงข้ามใช่ไหมณเผยชียนลุกยืนและเดินไปร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์ซึ่งเป็นร้านอินเทอร์เน็ตแอร์ฟอร์รนชัยใส่ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์เป็นร้านที่บอสลีลงทุนเพื่อจะแย่งลูกค้าจากร้านอินเทอร์เน็ตโมยูในช่วงแรกตอนนี้แทนที่จะแย่งลูกค้าได้กลายเป็นได้ลูกค้าที่เหลือจากร้านอินเทอร์เน็ตโมยูแทนเผยชียนเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ สรุปคือดูจากสถานการณ์ปัจจุบันร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์เป็นแฟรนไชส์ร้านอินเทอร์เน็ตอันดับ 2 ในจิงโจวรองจากร้านอินเทอร์เน็ตโมยูในภาพรวมอุปกรณ์ต่างๆนั้นหรูหรากว่าร้านอินเทอร์เน็ตที่มีขนาดย่อมกว่าสถานการณ์ภายในร้านน่าจะถือว่าเป็นตัวแทนของร้านอินเทอร์เน็ตอื่นๆได้ไม่กี่นาทีต่อมาเผยชียนมาถึงร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์สาขาใกล้ๆจากนั้นก็เดินวนรอบร้านทำทีเหมือนกำลังหาใครสักคนอยู่พอเดินวนจนรอบเขาก็นั่งลงที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งซึ่งอยู่หลังสุดของร้านก่อนจะเข้าสู่ภวังค์ความคิดทำไม GOG เหมือนจะมีคนเล่นเยอะกว่าไม่น่าใช่เรื่องราวไม่ควรเป็นแบบนี้สิถ้ามีเงินก็น่าจะจัดการได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอหรือว่าฉางอย่างเกมใส่ขอความร่วมมือกับร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์ไม่ได้ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลยเผยชียนเห็นชัดเจนว่าโปสเตอร์หน้าทางเข้าร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์ระบุไว้ว่าลูกค้าทุกคนที่เล่นเกม GOG หรือ IOI จะสามารถใช้ skin ในเกมบางส่วนได้ฟรีและได้รับส่วนลดตามจำนวนชั่วโมงที่เล่นเกมอีกอย่างเมื่อเทียบกันแล้ว IOI ให้ส่วนลดเยอะกว่าด้วยหมายความว่ายังไงการใช้เงินฟาดหัวไม่ได้ผลแล้วเหรอ เผยฉียนที่เริ่มงุนงงเดินไปที่เคาน์เตอร์และถามคำถามกับแคชเชียร์แคชเชียร์บังเอิญว่างอยู่พอดีเธอยิ้มแล้วตอบมองแอร์วอบอแรกก็บอกได้แล้วนะคะว่าคุณไม่ค่อยรู้เรื่องเกมเท่าไหร่เผยชียอนอ แคชเชียร์อธิบายเกมเมอร์ได้ส่วนลดถ้าเล่น IOI แต่ GOG ก็มีส่วนลดให้เหมือนกัน ถึง IOI จะให้ส่วนลดเยอะกว่าแต่ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มีฮีโร่และ skin ของเกม GOG กันแล้วทำไมต้องเปลี่ยนไปเล่น IOI เพื่อประหยัดเงินค่าชั่วโมงไม่กี่หยวนด้วยราคาอีกอย่างลูกค้าก็มาร้านเพื่อเล่นเกมกับเพื่อนจะได้สนุกขึ้นแล้วทำไมต้องไปหัดเล่นเกมใหม่กันเพราะแค่อยากประหยัดเงินเล็กน้อยด้วยล่ะแล้วก็แคชเชียร์ที่ทำเผยชียนอยู่ไม่สุขเบาเสียงตัวเองลงเดี๋ยวให้ข้อมูลวงในอย่าเอาไปบอกต่อที่ไหนนะครับเผยชียนรีบพยักหน้าครับไม่บอกแน่นอนครับแคชเชียร์กระซิบพูดต่อทั้งสองเกมอยู่ภายใต้เถิงตาก็จริงแต่ก็แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยค่ะ GOG เป็นลูกในไส้ส่วน IOI เป็นแค่ลูกเลี้ยงจะมองมุมไหนก็เห็นได้ว่าจุดประสงค์จริงๆของเถิงตาคือสนับสนุน GOG GOG ต้องเป็นตัวทำรายได้หลักให้ร้านอินเทอร์เน็ตในอนาคตแน่ๆดังนั้นเพื่อผลกำไรในระยะยาวเราเลยแนะนำให้ลูกค้าเล่น GOG ค่ะ เผยฉียนงงแล้วไปได้ข้อมูลวงในมาจากไหนเหรอครับแคชเชียร์ตอบอย่างภาคภูมิใจบอสพวกเราบอกมาแบบนั้นค่ะ เผยฉียนแล้วบอสคุณไปได้ยินมาจากไหนครับแคชเชียร์ตอบด้วยความภาคภูมิใจยิ่งกว่าเดิมพนักงานเถิงตามาบอกบอสเราเองค่ะเผยฉียนเข้าใจแล้วหอมิ่งจิ้งเชาส่งคนมาป่วนนี่เอง ไม่แปลกเลยว่าทำไมเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตพวกนี้ถึงโดนปั่นหัว ทีนี้ก็ไม่ต้องเดาแล้วว่าสถานการณ์ที่ร้านอินเทอร์เน็ตอื่นๆจะเป็นยังไงน่าจะไม่ได้ดีไปกว่ากันมากไอ้พวกนี้โคตรขี้งกเลย รู้ว่าตัวเองผลาญเงินสู้ฉางอย่างเกมใส่ไม่ได้เลยกู้สถานการณ์ด้วยการโกหกพกลมเหรอคนดีๆเขาทำอะไรแบบนั้นกันเหรอเผยฉียนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามออกไปบอสคุณคิดหรือเปล่าว่านั่นอาจจะเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ไม่ควรหลงเชื่อ แคชเชียร์ยิ้มมีเลสในคุณไม่เชื่อเหรอคะไม่เห็นข่าวเมื่อวานเหรอทำไมร้านอินเทอร์เน็ตเพื่ออีสปอร์ตโดยเฉพาะที่เพิ่งเปิดใหม่ของร้านอินเทอร์เน็ตโมยูถึงให้ความสำคัญแค่กับเกม GOG ล่ะคะการแข่งโชว์ในงานก็ใช้เกม GOG ผู้เล่นในงานก็เล่นแค่ GOG ไม่มีใครพูดถึง IOI เลยสโมสรอีสปอร์ตที่เถิงตาตั้งขึ้นก็มีแค่นักกีฬาของเกม GOG ใช่ไหมล่ะคะขนาดบอสเผยยังเป็นฮีโร่ในเกม GOG เลย ลองคิดดูสิคะทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าบอร์ดผู้บริหารระดับสูงของเถิงตารวมถึงบอสเผยเองกำลังหนุนหลัง GOG อยู่การผลาญเงินไปกับ IOI ก็เพื่อสร้างการแข่งขันที่ห้ำหั่นดูเดือดกดดัน GOG เพราะงั้นพวกเขาคงไม่น่าจะหนุนหลัง IOI หรอกค่ะเผยชียนไม่รู้ทำไมคำพูดของแคชเชียร์เริ่มฟังดูมีเหตุผลสุดๆหลายคนรู้แล้วว่าโมเดสก็คือบอสเผยถ้าไม่ได้ชอบ GOG ขนาดนั้นจะเอาตัวเองไปใส่ในเกมไหมก็คงไม่ เผยชียนอยากถามแคชเชียร์จริงๆว่าถ้าบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเธอจะเชื่อไหม แต่พอมาคิดดูอีกทีเขาก็ตัดสินใจไม่ทำแบบนั้นถึงแคชเชียร์คนนี้จะไม่เชื่อกันแต่เธอก็ทำให้เขาเชื่อหมดใจไปแล้ว เผยฉียนเดินออกจากร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์ไปเงียบๆในใจตระหนักแล้วว่าปัญหานี้ร้ายแรงมากเหมือนว่าผ่านไปไม่ถึง1สัปดาห์หลังเผยฉียนให้คำแนะนำฉางอย่างเกมใส่แผนของเขาก็พังไม่เป็นท่าบ้าเกินไปแล้ว ทำไมใช้วิธีเดียวกับคู่ต่อสู้แบบไม่ลืมหูลืมตาขนาดนี้ บ้านเมืองนี้ไม่มีขื่อมีแปเลยเหรอไม่มีใครสนใจความถูกต้องเลยหรือไง เผยฉียนพูดอะไรไม่ออกไม่ง่ายเลยที่เขาจะคิดหาไอเดียได้แต่ GOG ก็แย่งไปใช้จน IOI ไม่มีทางสู้กลับในที่สุดเขาก็เข้าใจความรู้สึกของบริษัทเล็กๆที่โดนลอกไอเดียแล้วเป็นความแค้นที่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือรอบนี้เขาเป็นทั้งคนลอกและถูกหลอกช่องว่างระหว่าง GOG กับ IOI ไม่ได้ลดขนาดลงในรอบบัญชีนี้กลับกลายเป็นว่าขยายกว้างยิ่งกว่าเดิม ไม่ฉันต้องคิดหาทางออกให้เร็วที่สุดช้างอย่างเกมใส่คงจะรู้สึกอับจนหนทางไม่ต่างกับฉัน ฉันต้องคิดหาวิธีพลิกสถานการณ์ให้พวกเขาไม่งั้นก็ใช้วิธีง่ายๆด้วยการย้ายหลินหวานกลับมาฝ่ายเกมเถิงตาแบบนั้นชัยชนะก็น่าจะนอนมาเลยไม่ได้ทำแบบนั้นผลลัพธ์อาจจะตีกลับได้เผยชียนรู้ดีว่าหลินหวานเป็นคนที่ทะนงตัวมากถ้าย้ายเธอไป GOG ตอนนี้เธอจะไม่คิดว่าตัวเองชนะแบบนอนมาแน่นอนแต่จะคิดว่าบอดเผยให้มาดูและเรียนรู้จากนั้นก็จะไม่ยอมหนีไปไหนแน่ เผยฉียนคิดหนักแต่ดูเหมือนว่ายิ่งอยากชนะเท่าไหร่โอกาสก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นจริงๆแล้วอย่าว่าแต่คนอื่นเลยเขาเองก็ไม่เคยเล่น IOI มาก่อนเหมือนกันเพราะฮีโร่กับเมกอคานิเกมแตกต่างจาก LOL ลิบลับให้มาศึกษาใหม่ก็ขี้เกียจเกินไปกลับกัน GOG นั้นคุ้นมือสำหรับเขามากกว่าเผยฉียนฝีมือทัดเทียมกับเกมเมอร์ทั่วไปอย่างมากก็เก่งกว่ามาอย่างจอมอู้นิดหน่อยแน่นอนว่า GOG นั้นเหมาะกับเขามากกว่าเพราะระบบเกมนั้นเรียบง่ายกว่าและสามารถเล่นบนมือถือได้ ไม่ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้จะสู้ยังไงได้บ้างฉันเปลี่ยนระบบเกมไม่ได้แถม IOI ก็อัปเดตเนื้อหาเกมเร็วอยู่แล้วและติดต่อขอความร่วมมือจากร้านอินเทอร์เน็ตต่างๆให้ช่วยโปรโมทให้ด้วยดูเหมือนว่าความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่าง IOI กับ GOG คือ e-sport หมายความว่าฉันต้องจัดการตรงจุดนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะให้ทุน IOI เพิ่มเพื่อแก้จุดอ่อนเรื่อง e-sport ไม่ได้ถ้ารอบนี้แพ้อีกฉันก็จะฌาปนกิจ IOI เผยชียนถอนหายใจอยู่ภายในไม่คิดว่าเรื่องราวจะเลยเถิดมาถึงขั้นนี้เขาตั้งใจให้ GOG ผลาญเงินโดยไม่ได้อะไรกลับมาตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2-3 เดือนกลายเป็นไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เขาวางแผนเอาไว้เลยขณะกำลังเดินออกจากร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์เงียบๆเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวสุดๆตอนที่เผยชียนเดินออกประตูร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์หลี่ซือก็เดินผ่านมาพอดีหืมนั่นบอสเผยไม่ใช่เหรอแปลกจังตาฝาดหรือเปล่าบอสเผยมาทำอะไรที่ร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์ ตอนแรกหลี่ซือตั้งจะร้องทักแต่พอคิดดูอีกทีก็เปลี่ยนใจแล้วเดินตรงเข้าร้านไปถามแคชเชียร์แทนผู้ชายคนเมื่อกี้มาเล่นอินเทอร์เน็ตที่นี่เหรอแคชเชียร์รีบลุกขึ้นตอบสวัสดีครับบอสหลี่ผู้ชายคนนั้นแค่มาเดินรอบร้านแล้วก็ถามคำถามนิดหน่อยครับบอสหลี่ไม่ใช่เจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์แต่ในฐานะผู้ลงทุนเขาจึงมีอำนาจมากกว่าบอสของที่นี่สีหน้าหลี่ซือจริงจังขึ้นมาทันทีเขาถามอะไรรีบเล่าให้ฟังเร็วคิดให้ดีๆนะเอาให้ชัวร์ไม่ให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียว แคชเชียร์หน้าซีดคิดว่าหลี่ซือจะตำหนิที่เธอเปิดเผยข้อมูลวงในบอสหลี่ดิฉันไม่ได้บอกอะไรไปเลยนะคะหลี่ซือขมวดคิ้วฉันไม่ได้ถามว่าเธอตอบอะไรฉันถามว่าเขาถามอะไรบ้างเขาเหรอคะแคชเชียร์พยายามนึกถึงบทสนทนาอย่างเต็มที่เขาแค่ถามว่าทำไมมีลูกค้าเล่น GOG มากกว่า IOI แล้วก็ถามว่าดิฉันคิดว่าที่เถิงตาให้ท้าย GOG นั้นเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดหรือเปล่าหลี่ซือขมวดคิ้วหนักกว่าเก่าด้วยความงุนงงบอสเผยต้องการจะสื่ออะไรกันทุกคนรู้อยู่แล้วว่า GOG เป็นลูกในไส้ของเถิงตาหรือว่าหลี่ซือถึงบางอ้อบอสเผยกำลังทดสอบเขาอีกแล้วรอบนี้อีกฝ่ายตั้งใจปล่อยข้อมูลผิดๆและพยายามสั่นคลอนความเชื่อมั่นของคู่ค้าทางธุรกิจบอสเผยเคยทำอย่างนี้มาก่อนตอนแอปมาซีเด็กหัวกะทิและโฮสเทลเขย่าขวัญในเบื้องหน้าดูเหมือนว่าเขาพยายามกีดกันทุกคนออกไปแต่จริงๆแล้วกลับตั้งใจไปในทางตรงข้ามบอสเผยอยากทดสอบว่าร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์มีความแน่วแน่ในการเป็นพันธมิตรกับ GOG ขนาดไหนหลี่ซือโบกมือเอาโปสเตอร์โปรโมท IOI ลงให้หมดต่อไปนี้ร้านอินเทอร์เน็ตซิงเลอร์จะโปรโมทแค่ GOG ขณะเดียวกันเหลียงชิงฟานกำลังพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะปรับแผน renovate ยังไงดีหลังจากทำแปลนเสร็จเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ทีมก่อสร้างก็เริ่มงานอย่างเป็นทางการเรื่องการถ่ายวิดีโอเหลียงชิงฟานติดต่อสตูดิโอชื่อดังอีกแห่งเมื่อสัปดาห์ก่อนและจ้างช่างถ่ายวิดีโอที่มีชื่อเสียงมาเขาดูงานถ่ายวิดีโอต่างๆของอีกฝ่ายซึ่งก็ออกมาไม่แย่เลยทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าช่างกล้องคนนี้จะทำงานออกมาได้เป็นที่พอใจ เหลียงชิงฟานคิดเอาไว้ว่าจะให้ช่างถ่ายคลิปต่างๆเอาไว้ให้หมดก่อนหลังจากนั้นถ้าเฟยหวงสตูดิโอกลับมาทำงานเมื่อไหร่เขาจะให้เฟยหวงตัดต่อให้ก่อนทีมก่อสร้างจะเริ่มงานช่างไปถ่ายสภาพตึกดั้งเดิมเอาไว้หมดแล้วพอขั้นตอนการสร้างเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ช่างก็จะแวะเข้าไปถ่ายเรื่อยๆการ renovate กินระยะเวลานานมากความยาววิดีโอรวมทั้งหมดอาจยาวถึงครึ่งชั่วโมงเพราะงั้นช่างกล้องจึงไม่ต้องแจ้งเหลียงชิงฟานทุกครั้งที่เข้าไปแค่แวะเข้าไปถ่ายครั้งละ10 นาทีก็พอแล้วเหลียงชิงฟานเองก็ไม่ได้ประจำอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างเหมือนกันเพราะงั้นพวกเขาจึงไม่น่าจะบังเอิญเจอกันเหลียงชิงฟานไม่คิดว่าตัวเองจำเป็นต้องคอยบอกแนวทางให้ช่างกล้องเพราะอีกฝ่ายเป็นมืออาชีพที่เชี่ยวชาญในงานของตัวเองดีอยู่แล้วตอนนี้เขากังวลเกี่ยวกับรายละเอียดการ renovate มากกว่าบ้านจอมเฉยเป็นแบรนด์หรูรายละเอียดทุกอย่างต้องออกมาดีเยี่ยมที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือรอบนี้พวกเขาต้องจัดการงาน renovate ที่ยากมากแถมยังมีความกดดันหนักเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหลียงชิงฟานตัดสินใจทำตามคำสั่งของบอสเผยและเลือกสีทาผนังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในตลาดนอกจากนั้นยังเลือกเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นให้มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย แน่นอนว่าเขาลดสารเคมีก่อมะเร็งในสีทาผนังหรือตามเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นศูนย์ไม่ได้แต่ถ้ารักษาให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสุขภาพนานาชาติ ถึงจะเปิดหน้าต่างเอาไว้นานๆและปล่อยให้ระบบระบายอากาศถ่ายเทอากาศบริสุทธิ์เข้าไปโดยตรงตลอดทั้งปีสีและเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีอันตรายต่อสุขภาพผู้เช่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเหลียงชิงฟานพอใจกับผู้จัดการฝึกหัดของตัวเองมาก เด็กคนนี้ช่วยเข้าจัดการธุระต่างๆและคอยวิ่งงานให้ทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้นเยอะบอสเผยเป็นคนใส่ใจมากเหมือนบอสจ้างผู้ช่วยให้ฉันเลย น่าเสียดายที่น้องเขาต้องเข้าเรียนบ่อย การบ้านก็เยอะบางครั้งก็ไม่มีเวลาลงไซต์งานด้วยเวลาที่ฉันต้องการ